สวัสดีค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้สาวหนองคายสิมารีวิวค่ะ เบิ่งจะมามารีวิว นี่จ้าของเยอรมันนะคะ ซื้อมาจาก Kaufland นะคะ มามาแกะกันเลยค่ะว่าจะเป็นจังได อุ่นเรียบร้อยแล้ว โอ้ หน้าตาก็จะเป็นจังซี่นะคะ เป็นแบบ เกี๊ยว แล้วต้มยำ ประมาณนี้ มาลองกันเลยค่ะ ก็จะมีผัก หืม ผักแซ่บอยู่ เบิ่งเส้นดู เส้นบ่ปานใด น้ำต้มยำ บ่ปานใดจ้ะ จั่งใดก็พอแก้ขัดได้นะคะ แต่ว่าก็สู้รสชาติบ้านเราบ่ได้ดอกค่ะเนาะ นำบ้านเราเราไปกินเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะก็สิเป็นประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะ ขอตัวไปกินก่อนนะคะ เกี๊ยวกุ้ง อืมแซ่บ